สวัสดีนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาดูตัว Bernoulli equation ให้ลึกขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัว Bernoulli equation นี่ครับเราอาจจะจัดฟอร์มได้ใหม่นะครับ คือจัดรูปได้ใหม่ โดยการเอา rho คูณตลอดนะครับคูณตลอด เพราะฉะนั้นจากเดิมทีที่มันเคยเป็น p ส่วนด้วย rho มันก็จะเป็น p เฉยๆ จากเดิมทีที่มันเป็น v กำลังสองส่วนด้วยสองเมื่อคูณด้วย rho มันก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสอง rho v กำลังสอง จากเดิมทีที่มันเคยเป็น rho g นะครับโทษทีจากเดิมทีที่เคยเป็น gz นะครับก็จะกลายเป็น rho gz นะครับอพอเป็นอย่างนั้น เทอมเทอมนะครับ เช่นเทอม พี หนึ่ง จากที่เคยเป็น flow work จะกลายเป็น pressure เฉยๆ เพราะว่าหน่วยหน่วยหน่วยเช็คดูได้เลยว่าก็ออกมาเป็น pressure นะครับ ตัวเศษหนึ่งส่วนสอง rho v square นะครับ จากที่เคยเป็น kinetic energy per unit volume per unit mass นะครับ ตอนนี้ถ้าเช็คหน่วยก็จะพบว่าหน่วยมันออกมากลายเป็นนิวตันต่อตารางเมตร ก็คือออกมาเป็นความดันนั่นเองนะครับ คล้ายๆกัน rho gz ก็ออกมาเป็นความดัน แต่ผมอยากจะเจาะจงลงไปกว่านั้นอีกว่าถ้าผมสนใจ สองตำแหน่งที่อยู่ระดับเดียวกันนะครับ จุด หนึ่ง กับจุด สอง มีความสูงเท่ากัน เพราะฉะนั้น Bernoulli equation ก็จะลดรูปเหลือแค่ พี หนึ่ง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง rho v square rho v หนึ่ง square นะครับ เท่ากับ พี สอง บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง rho v สอง square นะครับ เราจะสามารถจัดเข้าอยู่ในรูปนี้ได้ เมื่อปรับ Bernoulli equation โดยการเอา rho คูณตลอด แล้วก็คิดให้ว่าตำแหน่ง แซด หนึ่ง กับ แซด สอง อยู่ที่เดียวกันนะครับนักศึกษาจำนวนหนึ่งจะบอกผมว่าไม่สามารถจดจำนวนหน้าได้เยอะเท่าที่อาจารย์กำหนดนะครับ เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่านักศึกษาไม่ได้จดคำพูดเหล่านี้ลงไป อยากให้นักศึกษาจดคำพูดเหล่านี้ลงไปนะครับนักศึกษาจะได้เก็บไว้ดูได้ด้วย คราวนี้ผลรวมของ pressure นะครับ ผลรวมของ pressure สอง ตัวนี้คือตัว P กับตัว เศษหนึ่งส่วนสอง rho v square นี่เราจะแทนค่าขึ้นมาอย่างเช่นในหนังสือเล่มนี้เรียกว่า P naught ก็คือใส่เป็นตัวศูนย์เข้าไปตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือศูนย์นะครับ ไม่ใช่ตัว O นะครับ เป็นตัวศูนย์ ตัว P naught นี่นี่หนังสือจำนวนหนึ่งรวมทั้งเล่มนี้ด้วย จะเรียกว่า stagnation pressure stagnation pressure นะครับ มันคืออะไร stagnation ในที่นี้ภาษาไทยมักจะมาแปลว่าหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้น stagnation pressure ก็คือ pressure ที่มันหยุดนิ่ง ก็คือจุดดังกล่าวจะเป็นจุดจุดที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ คือคือจริงๆแล้วมันเป็นผลรวมระหว่างความดันกับความเร็ว แต่สุดท้ายเราบอกมันคือความดันเฉยๆ ถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นได้แสดงว่าความเร็วที่จุดนี้ไม่มี มันจึงเหลือแต่ความดันนะครับ ซึ่งเป็น concept ที่เราพูดถึงกันว่า Bernoulli equation เป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่างความ ระหว่างเทอมที่มี pressure เทอมที่มีความเร็ว แล้วก็เทอมที่มีความสูง เปลี่ยนกลับกันไปกลับกันมา แล้วผลรวมเป็นค่าคงที่ รอบนี้ไม่มีผลเนื่องจากความสูง เพราะว่าความสูงมันเท่ากัน คราวนี้ถ้าความเร็วไม่มีความเร็วกับความดันของจุดก่อนหน้านั้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นความดันทั้งหมดนะครับ จุดนี้จะเป็น zero velocity นะครับ แล้วจุดนี้ pressure ดังกล่าวจะเรียกว่า stagnation pressure นะครับ ส่วน P ธรรมดานี่ P ธรรมดา เราจะเรียกว่า static pressure นะครับ static pressure static ที่แปลว่าหยุดนิ่งนี่แหละครับนะครับ เพราะว่าเวลาจะวัด P นี่นะครับ จริงๆแล้ว เวลาจะวัดมันจะต้องวัดเหมือนกับเอ่อมันก็คือความดันธรรมดาที่เราวัดกันก็คือ ถ้าอยากรู้ความดันของห้องตอนนี้เอาอุปกรณ์มาวัดความดันดังกล่าว ในที่นี้เราจะเรียกว่า static pressure นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าการวัดนี้จะต้องทำให้เหมือนกับ fluid ดังกล่าวมันหยุดนิ่ง คือไม่ไปวัดในที่ที่มันกำลังเคลื่อนที่ ส่วนเศษหนึ่งส่วนสอง rho v square นี่จริงๆแล้วไม่ใช่ความดัน แม้จะมีหน่วยเป็นความดันก็ตามนะครับ แต่ก็หลังจากเช็คแล้วหน่วยมันเป็นความดัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเรียกชื่อมันว่าความดัน เนื่องจากมันมีความเร็วอยู่ด้วย ความนิยมเขาก็จะเรียกมันว่า dynamic pressure นะครับ dynamic pressure นะครับ dynamic pressure เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ก็จึงเป็นการเรียกชื่อความดันประเภทต่างๆนะครับ ประกอบไปด้วย stagnation pressure static pressure และ dynamic pressure นะครับ ซึ่งถามว่ามันเอาไว้ใช้ประโยชน์อะไร เราสามารถดูในวิดีโอตัวถัดไปได้นะครับ วิดีโอฉบับนี้ขอมีแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ